ลองแสดงบ้างนะครับ เอาละครับ ปั่นเลยครับ นี่ครับ เยี่ยมครับ มันเยี่ยมใช่ไหมล่ะ
เอาอีกก็ได้
เอาอีก เอาอีกครับ เอาอีกครับ อ้าว มันเยี่ยมครับ โอ้ โชว์ ยิ้มครับ ยิ้ม มันเยี่ยมใช่ไหมครับ โอ้ เยี่ยมครับ เยี่ยมมากครับ โอ้โห เยี่ยมครับ เยี่ยม เยี่ยม เอ้ย นี่ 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 ดู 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 ดูยางจักรยาน ดูแฮนด์ ดู ดูแฮนด์ ดูยาง ดูยาง ปั่นมา ปั่น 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 ปั่นเลยครับ เอาเลย เอาเลย นี่ อันเนี้ย เนี่ย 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 โชว์ โชว์ สเต็ปเทพ เดี๋ยวแหก ที่จักรยานไม่มีอะไรเลย มันเยี่ยมใช่ไหมครับ มันเยี่ยมครับ มันเยี่ยม เอาละครับ